สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาอยู่กับ ID เจ้า บากิแล้วกันนะซึ่ง ID นี้ก็ได้ท่านบูด้ามาแล้วนะศากยมุนีของเรานะครับหรือว่าท่านชากะนั่นนี่ก็ว่ากันไปนะซึ่งวันนี้เรามาเปิดกระชากเกียร์ตามหาเกียร์ช่องกลางให้กับท่านดีกว่านะครับก็คือเรื่องอัปเกรดธาตุนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าใส่อัปเกรดธาตุเข้าไปเนี่ยการปิด damage จะปิดได้แบบชัวร์แบบ 100% ไปเลยนะสำหรับท่านบูด้าแถมมันมี ค่าลด การใช้แร่นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับโอเคก็เป็นกางเกงเนาะสำหรับไหล่ผมได้มาแล้วนะซึ่งอาวุธเกลือ ตุนแน่นอนเอาตรงผมอยากได้กระบองอยู่นะเพราะว่ากระบองเนี่ยมันมีรถ คูดาวเรนเจอร์เนาะตีรวมแล้วก็โดนแน่นอนนะครับ เอาไงกันดี เอากางเกงแล้วกันนะเอากางเกงก่อนเดี๋ยวอาวุธเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันโอเคขอกางเกงแต่ว่าตีรวมของขวานนี่ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ติดให้กับหลายตัวได้นะครับโอเคไป เริ่มดีกว่านะครับสำหรับID นี้ก็ขอหวังว่าจะได้นะครับซึ่งมีอีก2 ID นะที่ผมต้องเปิด โอ้ถุงมือ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยผมต้องดีใจแบบว้าวโอ้ทุเรศ โอ้5ดาว โอเคเป็นเกียร์6ดาวที่ดูแบบ เอาตรงนะดูแบบไร้ประโยชน์สิ้นดีเลยนะ โอเคโอ้โหตีก้าโอ้ไม่ใช่ปืนนะ ฮึบกระเป๋ายามค่ำฮึบโอเค ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตาไม่เหลืออะไรเลย <laughs> โอ้ยเนาะทั้งวันเลยวันนี้ตะโกนสรรหาแต่เกียร์8ดาวนะเฮ้ย หัดเอาเกียร์7ดาวบ้างดีหัดเอาเกียร์7ดาว6ดาวที่มันดีๆบ้างดี <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะสำหรับ ID นี้ก็ถือว่าได้สลับไหนมาเราก็คงจะโลภเกินไปนะครับ สำหรับ ID นี้ก็สลับไหนมาถ้าได้เกียร์ชิ้นอื่นมาน่าจะดีกว่านี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคก็ถือว่า ID นี้น่าจะคุ้มสุดแล้วนะได้คู่เทพมา2นะเป็นท่านชากะแล้วก็ แจ็คนะครับแถมได้สลับไหนมาแล้วนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันไปโอเคเดี๋ยวไป ID ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ ID นี้ก็ เจ๊งไปแล้วนะครับสำหรับรอบนี้เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับโอเคคลิป ไม่ใช่ไป ID ต่อไปกันดีกว่านะครับ มาครับสำหรับ ID เลมเอมิเรียหรือว่า ID ท่านายของเรานะครับมาเดี๋ยวไปรับรูบี้กันดีกว่านะครับโอ้โห ตึงๆคาฟูว่ะ ID นี้ก็เกียร์7ดาวไม่ใช่เกียร์8ดาวรอบที่แล้วก็ได้โล่อหิงสาเนาะก็ถือว่า ยังไงล่ะมันก็ค่อนข้างจะ มีตัวเดียว <laughs> จริงๆผมไม่ค่อยอยากจะได้นะครับเพราะว่าผมต้องการให้กับเอมิเลียมากกว่านะครับสำหรับเกียร์เนาะโอเค รอบนี้เราก็ต้องไปที่สนับไหล่แล้วก็กระบองนะครับ <laughs> โอเคโอเคไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ ไป let's go let's do this อ่ะไป สนับไหล่ออกหรือว่ากระบองออกเนี่ยผมคิดว่าผมก็จะคุ้มแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี โอเคไปครับสำหรับรอบแรกคือโอ้สนับไหล่ซื้อได้แล้วนะครับไอดีนี้ได้2อย่างเลยนะอู้ตึงๆเลยครับฟูโอ้โหเสียไปเลยครับฟูโอเคได้มาแล้วนะครับฟูโอ้โหตึงๆเลยครับ ชิ้นเดียวซะด้วยครับเอมิเลียอัปเกรดท่านะครับตึงๆเลยครับโอเค <laughs> โอเคคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับไอดีนี้นะครับได้มา2ชิ้นเลยนะโอเคอัปเกรดท่าตึงๆเดี๋ยวต่อไปก็ไอดีหลักแล้วนะเรามาดูกันว่าจะมีของให้ไอดีหลักของผมหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวไอดีนี้เดี๋ยวอัพโชว์หรือเปล่านะเดี๋ยวอัพโชว์หน่อยละกันนะสำหรับเอมิเลียตันของเรานะครับ Let's go let's go let's go ไป เพิ่มขีดจำกัดไปเลย222อย่างนั้นเหรอไม่เป็นไรนะก็ถือว่าค่าก็ไม่ได้แบบ สูงสักเท่าไหร่ไม่ใช่ค่า max นะถ้าสูงสัก240อันนั้นก็ดีเยี่ยมเลยโอเคเดี๋ยวขอล็อกไว้ก่อนนะครับ โอเคสำหรับ skill บวกก็ไม่มีนะเรียบร้อยโอเคสำหรับ ID นี้เอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไป ID สุดท้ายกันดีกว่าสำหรับ ID หลักของเราก็ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนเกียร์ที่ค่อนข้างจะครั้งยิ่งใหญ่สำหรับเอมิเลียตันของเรานะครับโอเคเดี๋ยวขอมาทดลองกันแล้วกันนะครับว่าเอมิเลียตันพอมีอัปเกรดธาตุมีธงตัวมันที่เพิ่มความแรง skill นะครับมีนั่นนู่นนี่ที่บวกเข้าไปนะว่าจะความแรงมันจะทวีคูณมากขนาดไหนนะครับโอเคเดี๋ยวไป ID ต่อไปกันดีกว่านะครับโอเค ID นี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันไป ID ต่อไปกันเลยดีกว่าครับไป let's go โอเคครับมา ID สุดท้ายกันดีกว่านะครับฟูมาเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับไป let's go เดี๋ยวไปรับดูพี่กันดีกว่านะครับ โอเค น่าจะ160โอเคมี160แล้วด้วยไป let's go ไอดีนี้เรามีเลมไม่ใช่เอมิเลียตันนะก็ต้องเป็นสนับไหลอยู่แล้วนะแต่ว่าขวานเนี่ย จะติดให้กับเอมิเลียตันดีหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นรถแรกน่าจะดีกว่านะครับน่าจะส่งผลมากกว่านะโอเคเอาเป็นสนับไหล่แล้วกันนะครับถ้าได้กระบองมาไม่รู้ยังจะติดให้กับตัวไหนดีนะเพราะว่าในทีมเนี่ยการที่จะ ติด ธาตุน้ำผมไม่ค่อยจะมีซะด้วยนะ ไม่รู้จะเอายังไงดีเลยนะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะโอเคอย่างน้อยสนับไหลออกก็ยังจะดีกว่านะครับยังขอสนับไหลนะครับสาธุ99ฮึบนาฬิกาหัวกะโหลก โอ้ รองเท้า โอ้เสื้อโค้ทเข็มขัดธรรมดา โอ้โหเละนะครับไอ้ดีนี้เละ เละเละเลย โอเคมี40 รูบี้ก็เปิดไว้แล้วกันนะครับโอ้โหตึงๆเลยครับฟู่ โอเคได้หน้ากากนะครับโอ้โห เรียบร้อยนะครับ <laughs> หมดสิ้นเลยไอดีหลักของเรานะครับไม่ได้อะไรเลยนะโอเคก็ไม่เป็นไรนะก็ต้องสู้กันต่อไปไอดีหลักได้มาเยอะแล้วนะก็รอบนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยไปรอบหน้ากันดีกว่า รอบนี้ทุ่มสุดหัวใจไม่ได้อะไรเลยโอ้ย ทุ่มสุดขีดจริงๆเลยนะครับสำหรับไอดีหลักของผมเนี่ยเสียแทบทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นตัวกาชาหรือว่ารูบี้นะแต่ ก็เสียไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ก็เก็บกันใหม่นะครับโอเคเอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับใครที่จะเปิดกาชาอยู่ก็ขอเปิดให้ได้แล้วกันนะก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็ยาวแล้วนะเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าๆนะครับโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับผม โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมา การสุ่มครั้งสุดท้ายเรามาจบสงครามในเดือนนี้กันดีกว่านะครับสำหรับการเปิดกาชานะโอเคผมจะเปิดเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับก็จะเก็บไปแล้วนะโอเคก็พยายามแล้วกันนะเดี๋ยวขอดูว่าทางตัวเกมจะมีการแจกตั๋วหรือกิจกรรมแจกตั๋วแจกของจากฮาโลวีนอะไรหรือไม่นะเดี๋ยวต้องดูท่าทีกันไปก่อนนะครับแต่เรื่องรูบี้เนี่ย ผมจะเริ่มเก็บตั้งแต่เดือนหน้าแล้วไม่ใช่อาทิตย์หน้าแล้วนะ ก็คือปิดลีก อาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์นี้ก็ขอสุ่มเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันนะก็เป็นการเปิดทิ้งทวนแล้วกันโอเคก็เปิดทุก ID นะครับก็ CAD ก็ID ละ200นะ CAD ก็800นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าซึ่ง ID นี้เนี่ยผมเปิดได้2เกียร์แล้วนะก็คือไอ้โล่อหิงสาแล้วก็สนับไหล่ของเฮราเคสนะ แต่ผมยังขาดกางเกงของพระศิวะนะครับท่านศิวะนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าการที่ผมเอากางเกงมาจะดีหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าผมต้องการกระบองนะครับกระบองเนี่ยมันเป็น ของ ธาตุน้ำนะครับซึ่งธาตุน้ำเนี่ยผมมีเรม ซึ่ง เรมผมเนี่ยไม่มีโดนแน่นอนนะซึ่ง ถ้าผมได้มาก็ดีนะเรมผมก็จะดีมากขึ้นนะครับเพราะอิเมเลียตอนนี้ผมมันมีธงตัวมันอยู่แล้วนะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่านะครับ ไปครับเพราะว่ายังมีอีกหลายดีนะที่ต้องการจะสุ่มนะครับโอเค ขอแค่ กระบองอันเดียวก็พอนะ ส่วนขวานเนี่ยไม่เอาก็ได้นะเพราะ ขวาน ดูรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับเจ้า ลูกบอลชายหาดนะครับโอเค5 ดาว2ชิ้น3ชิ้น โอ้โห ฮึบโอ้เละ เละยิ่งกว่าขี้นะสำหรับไม่เพิ่มโอกาสนะเนี่ยผมเลยเหลือจะเชื่อเลยนะสำหรับไอดีแรกผมก็โดนเล่นแล้วหรือว่าเขาบอกว่าดวงเองมันได้เยอะไปแล้วนะสุ่มแค่ไม่ถึง 1,000 ก็เอาจะเอาไป 3-4 ชิ้นมันก็ไม่ได้นะ เพราะผมสุ่มไม่เกินเท่าไหร่1,000 รูบี้เลยด้วยซ้ำไหมเดี๋ยวขอไปดูนิดนึงนะ โอเค โอเค 1,000 รูบี้พอดีเลยนะโอเคตรงนี้มันสุ่ม5ครั้งนะ ก็ครั้งละ200นะครับก็เอาไปคูณ5ก็ 1,000 รูบี้ได้มา2ชิ้นนะครับก็คุ้มแล้วแหละผมรู้สึกว่าผมอาจจะหวังมากเกินไปนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับสำหรับ ID นี้เนาะเดี๋ยวเราไปเปิด ID ต่อไปกันดีกว่านะครับมันยังมี ID ที่ผมต้องการอยู่นะโอเคไปกันเลยครับ โอเคครับมา ID บากินะครับซึ่ง ตอนนี้ผมลังเลนะครับเพราะว่าผมได้ชากะมานะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนดีกางเกงแล้วก็โล่อหิงสานะแต่ว่าถ้าโล่อหิงสาเนี่ยบากิก็จะได้อัปเกรดธาตุนะแต่ถ้าเป็นกางเกงของศิวะนะครับท่านบูด้าเราก็จะได้อัปเกรดธาตุนะครับ เพราะว่าเราก็มีสนับไหลแล้วนะโอเคเดี๋ยวเอายังไงกันดีนะหรือว่าเราต้องหาไอ้พวกโดนแน่นอนให้กับท่านศิวะหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะ ไป โอเค โอ้โห ทำไมเลือกยากกันเลยเพราะว่าแบบ โอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเอาโล่แล้วกันนะเอาโล่เพราะว่าผมต้องการให้บากิ ดูรุนแรงนะรู้สึกว่า ท่านบูด้าเนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะเดือนนี้เดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ โอเคก็โลหิงสานะครับอ่ะ โอเคก็ไม่รู้ว่าแคนเซิลไปกี่รอบนะก็ขอหวังว่าจะให้ได้แล้วกันนะสำหรับโล่อหิงสาของเรานะครับ ฮึบ5ดาวมาชิ้นแรกเลยนะฮึบ6ดาว โอ้6ดาว5ดาว5เอ้ยโล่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  ได้แล้วได้แล้ว มาครับบากิผมได้แล้วบากิมีอัปเกรดธาตุกับเขาแล้วครับโน เจอ บากิผมนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตถอดเกียร์บากิแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยมาติดแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันโอเคผมคิดว่า ID นี้ก็ได้มาแล้วนะสำหรับโลหิงสาของเรานะครับโอเคก็ถือว่าเป็น ID ที่ได้มา2ชิ้นเลยนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับโอเคเดี๋ยวเราไป ID ต่อไปกันดีกว่านะครับ ก็ว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเค น่าจะเป็น ID หลักนะครับโอเคไปกันเลยครับ หลักของเรา เปิดไม่ได้สักทีเลยนะก็ทุ่มไปเยอะอยู่นะสำหรับ ID หลักนะ ซึ่ง ID หลักเนี่ย ไม่มีของที่อยากจะได้เลยนะ ไม่ใช่สิ เพิ่มโอกาสเนี่ยไม่มี ของที่เราต้องการเลยนะไม่ว่าจะเป็นกางเกงหรือขวานขวานนี้ต้องการอยู่ โล่เนาะแต่ผมต้องการสนับไหล่นะครับ เราจะเปิดไม่เพิ่มโอกาสดีนะ โอ้โหคิดยากแล้วปวดหัวเลยทีนี้ เอาชิ้นบนแล้วกันนะเอาชิ้นบนเผื่อมันจะมีอะไรดีนะเพราะว่าเป็น โอ้หลบเนาะนี่เป็นหลบนะครับ มีหลบมีต้านโอเคก็น่าจะดีนะครับ โอเคเปิดกันเลยดีกว่านะครับ cancel หนึ่งครั้งก็พอแล้วนะผมคิดว่า ก็น่าจะได้อยู่มั้ง <laughs> โอเคไปไอ้ดีหลักก็ขอให้โชคดีกับเขาบ้างนะสาธุสาธุ ชิ้นแรก5 ดาว โอ้โหรองเท้าเตียวหุ้ย โอ้ แหวนฟินิกซ์โจรสลัดไม้กวาดโอ้โหเละเป็นขี้ ไอ้ดีหลักไม่คิดจะได้เลยนะไอ้ดีหลักผมเนี่ยทุ่มไปทุกอย่างนะไม่ได้อะไรเลยนะ ได้แค่ ranger ได้น่าจะได้ตัวเดียวก็คือท่านศิวะเนาะก็ตัวอื่นไม่ได้เกียร์ไม่ได้ก็ไปโชคดีกับไอดีอื่นแทนนะไอเราก็แบบโอ้ อะไรกันครับเนี่ยไม่เป็นไรนะครับก็สู้กันต่อไปนะสำหรับไอดีหลักของเราก็สำหรับเพื่อนๆไอดีนี้ใครที่เปิดไม่ได้เดือนนี้ก็ผมก็มีผมเป็นเพื่อนแล้วกันนะก็เปิดไม่ได้แบบเดียวกันนะครับก็สู้กันต่อไปก็น่าจะไปหวังพวกคริสต์มาสนะครับ ประมาณนั้นเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปไอดีสุดท้ายของเราดีกว่านะครับว่าจะได้กับเขาหรือไม่นะโอเคไป โอเคครับมาไอดีสุดท้ายแต่ผมคาดคะเนผิดไปนะ ไอรูบี้เนี่ย ผมลืมไปว่า อาทิตย์ที่แล้วผมไปเปิดน่าจะ42รอบนะ เสียไป80รูบี้ไอเราก็ลืมคิด พอไปรับรูบี้ใน PVP ได้120เอ้าชิบหายแล้วรูบี้ไม่พอ ผมก็เอ๊ะเอาแล้วผมจะทำยังไงกันดี ผมก็เลยคิดว่าอ่ะ มาสุ่มไอ้เปิด40ครั้งดีกว่านะครับ40ครั้งไม่ได้3รอบนะเดี๋ยวผมจะเอาเป็นโล่อหิงสาแล้วกัน โอ้โหทีนี้ก็แบบปุ้นเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวสลับตู้กันเปิดดีกว่านะครับโอเค โอ้ยดีนี้น่าน้อยใจนะโอ้โห ทีนี้ก็น้อยใจเลยโอเคก็มี130ทำไงได้นะก็เปิดไปแบบตามมีตามเกิดนะครับ ไม่รู้สิเผื่อได้ไงไอเราก็แบบ ถ้าดวงดีนะถ้าเปิดอันเดียวก็ได้นะโอ้โหจริงเฮ้ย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 ขวานเฮ้ยเฮ้ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยได้ขวานเฮ้ย40รูบี้เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย40รูบี้ของจริงไม่ติงหนังนะน้องของจริง ฮึบ ของจริงเมื่อกี้พี่เจอของจริงครับน้อง ได้ขวานเฉยครับน้องโอเคมาครั้งสุดท้ายนะ โอ้ยเนาะอะไรกันครับเนี่ยนะผมก็ไม่คิดว่าจะได้นะ โอเคได้ขวานมานะโอเคขวานเนี่ย ติดให้กับเจ้าไมกี้เนาะคงจะเป็นไมกี้แหละครับ โอเค อ๋อ ยังไงก็มันมีธาตุไม้ตัวเดียวนะโอเคก็ถือว่า ไม่รู้ว่าจะ เอาตรงๆนะผมอยากจะได้ <laughs> โอเคเมื่อผมได้มาแล้วผมก็น่าต้องดีใจแต่ผมแบบโอ้น่าจะได้นั้นได้โอเคได้ก็คือได้นะครับโอเค เป็นโดนแน่นอนเบิ้ลทักษะนะครับ ตัวแน่นอนเบิ้ลทักษะผมรู้สึกว่าการใส่ให้ไมกี้มันน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะคุ้มเลยนะสำหรับขวานตุ๊กตาเนาะ โอเคถ้าผมไปติดให้กับเจ้าก็ไม่คุ้มอีก ไม่ มันเป็นเบิ้ลเลยดิมันเป็นเบิ้ลทักษะผมรู้สึกไม่ชอบเลยนะไอ้พวกเบิ้ลทักษะให้กับไอ้พวก reset นะมันจะแบบเบิ้ลแต่ reset เนาะมันก็จะแบบนะก็ต้องเข้าใจนะครับ โอเคถ้าสมมุติเป็นแบบ ม็อบไซโคก็น่าจะดีกว่านะครับโอเค ไป หรือว่าเราจะติดให้น้องม็อบก่อนดีนะแต่น้องม็อบผมมันยังไม่ max อะดีทีนี้ก็วุ่นอีกแล้วนะ โอเคถือว่าเป็นวันที่ประสบความสำเร็จในเรื่องเกียร์นะครับ โอเคนะ ท้อจริงๆไอดีหลักไม่ได้นะแต่ได้ไอดีรองนะ ก็ถือว่าไอดีรองก็น่าจะแบบ มันก็ลืมตาอ้าปากในทุกไอดีเลยนะสำหรับไอดีรองผมนะแต่ไอดีหลักผมรู้สึกว่าช่วงก่อนๆเนี่ยมันค่อนข้างจะได้เยอะเกินไปนะไม่ว่าจะเป็น ทั้ง ตัว Ranger แล้วก็ น่าจะเป็นตัว Ranger อย่างเดียวนะเกียร์ผมก็แทบจะไม่ได้นะพวกไอดีหลักเนี่ยไอดีหลักเป็นไอดีที่ค่อนข้างจะเปิดได้เกียร์นี่ยากมากนะกอไก่นี่ล้านตัวเลยนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูธาตุไม้แค่นิดนึงนะ ก็มีแค่นี้ไม่รู้จะติดให้ตัวอะไรดีเลยนะน้องม็อบเขาโอ้โหมีอัปเกรดธาตุอยู่แล้วนะโอ้โห มีอัปเกรดธาตุมีรถแร่ เดี๋ยวก็ ไมกี้ก็ไมกี้นะครับเอาเป็นว่าไอดีนี้ก็เปิด40 ruby 3 ครั้งได้มา1ชิ้นอันนี้ผมก็งงเลยนะว่าโอ้โหได้มาอย่างไรนี่ โอเคก็ถือว่าไอดีนี้ประสบความสำเร็จเรื่องเกียร์มานะครับโอเคก็เอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะก็รู้สึกว่าก็เป็นเดือนที่ดีสำหรับเรื่องเกียร์แต่เรื่องอื่นก็ หมาไม่แดก โอเค ก็ใครเปิดกระชาหรือว่าเปิดเรนเจอร์ก็ขอให้เปิดได้แล้วกันนะ โอเคก็คลิปวิดีโอนี้ก็ยาวแล้วนะเอาเป็นว่าเอา ไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันเอาไว้เจอกันในโคโรโบไม่ใช่สิ เรนเจอร์ในเดือนหน้าแล้วกันนะว่าจะเป็นแสงมืดตัวอะไรนะครับโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ